เพิ่นสอนเพิ่นป่วยค่ะเข้าโรงพยาบาล หมอก็ว่าหนักอยู่ ตอนนี้แม่ครูก็เลยว่าขั้นส่วงขั้นเศร้าขั้นดีขึ้นแต่สิมาล่ำให้แม่ชีคำสอนเบิ่งเด้อล่ำถวายให้ปู่ให้ย่าที่เพิ่นรักษา ออกมาได้อีหลียังปิวแวงปิวแวงนั่งได้เสียเลย ปกติลุกบ่ได้เนาะ วันนี้ก็เลยว่าสิมาล่ำ ตามคำเว้าคำจานะคะบนบานศาลกล่าวปูไว้ถึงสถานที่นี่แหละ ให้ FC เบิ่งไปนำกันนะคะ
ถวายปู่บุญคุ้มนะ
ทั้งปูบุญคุ้มปูบุญคุ้มกัน คุ้มบ้านคุ้มเมืองคุ้มลูกคุ้มหลานนี่นี่แหละค่ะ
ขาดซีเมนต์
บัดนี้เอาค่ะซีเมนต์ครูนะคะค่ะซีเมนต์ครูกับ ถวายองค์เจ้าย่า สองก่อนแล้วจะเป็นล่ำลองล่ำเรื่องต่อก่อน
อดีตรักกุหลาบแดง
เอาบัวเป็นเดียวนี่
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จะกี่เดือน กี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงสุด ขอบฟ้า กำแพงเกสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรคำนี้คำพรก่อนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่แต่ว่าหัวใจน้องบอกเคยลืม
กำแพงเกสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ค่าซีเมนต์คูครับ แม่ชีสอนฟังแล้วให้สุขภาพแข็งแรงเศร้าเจ็บเศร้าป่วยเศร้าไข้นะเด้อ อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆครับ
ค่ะมาล่ำให้แล้วตามคำมั่นสัญญา ค่ะซีเมนครูนะคะพร้อมกับอดีตรักกุหลาบแดง
กำแพงเจ็ดสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนะเด้อเมียเก่า สิบ่ออกปากเว้า น้ำหัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอสิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุน ค่ะ ค่ะซีเมนครูเสียงแค้นแทนใจอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ ค่ะผ่านไป เอาเพลงอดีตรักกุหลาบแดงนะคะสีโจโจ
เสียงดังซ้ำนี้ได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่แล้วเบื้องโลดคนป่วยกำลังสิดีขึ้น
กำลังสิไล่
มีความสุขเลย
มาบ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่เท่าไหร่แม่165เอาปูยังว่าได้ว่า16มาเลย165นะคะบ้านเลขที่เนาะ เอาให้แม่ซี่คำสอนเศร้านะคะส่วนเศร้าแม่หักแม่บุญธรรมหรือว่าแม่ ของแม่คู่ก็ว่าได้นะคะเนาะ ค่ะอยู่โรงพยาบาลเพื่อว่าให้ซ่อมใจว่าซั่นว่า
ผู้อมชู
ค่ะให้ทำใจว่าซั่นว่าหอดบ้านเบิ่งดูยิ้มแง่ให้เพิ่นเบิ่งดู มาฮอดบ้านเล่นโทรศัพท์เซ้ย
ผู้
อยากฟังหลาย
อุ้มชูผู้ประคบประหงมผู้ค่อยซอยเหลือแม่ครูมา
แม่เตรียมเนาะ ปูตาจางเศร้าเศร้าเลยซุมื้อนี้เด้
จ้างท่านผู้ตาจ้างเศร้าเมื่อ แย่เต็มกระท้องไข่มาพี่ ไปหาหมอเขาว่าเป็นโรคตับ แม่ครูว่าเอาสิจ้างเศร้าให้ช่วงให้เศร้าเด้อสั่นเดี๋ยวนี้อยู่ได้เป็นปี ค่ะพุ่งพยุบแล้ว <laughs> ยายเต็มพี่สาวนะคะพี่สาวแม่ครูอันนี้ก็คือแม่นะคะที่เป็นลมโพลมไส้ให้แม่ครูนะคะตอนลำบากนั่นแหละค่ะก็มีผู้นี้แหละที่แม่ครู ที่มาพบมาเจอกับปูบุญคุ้มปูตาปูชีพขาวของเฮาค่ะก็ด้วยบุญบารมีของแม่ชีคำสอนนะคะพร้อมกับนี่แหละค่ะถึงเวลานะคะได้ก็เกิดขึ้นได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เอาวันนี้มาฟังผลงานหมอลำนะคะ อดีตรักกุหลาบแดง หนักหลักก็พอดีพอดีแล้วปูแล้วก็ปูแล้วก็ได้จับแต่นางแล้วว่า เป็นนาคหน่อยแล้วเป็นปังนาคหน่อย
เดือน กุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่ไอายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงครั้งก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา 14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ้ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นมาควมอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจเคยเพลอคิดฮอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าครึ้มน้องบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรม
ไอเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตะพงปีหน้าพบกัน
ไอ้หวั่นหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไรก็สิฮักฮอบสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าอยู่ห้องน้ำนางนอง สีนางของน้องคอยเจ้าเออ
ค่ะ